ครับ สวัสดีครับ มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นทุเรียนที่ปลูกลงในเข่งนะครับ อันนี้ ผมก็ปลูกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดูลำต้นก็ดูดีนะครับ ไม่มีอะไร ก็แตกกิ่งแขนงออกมาเล็กๆนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ตรงในลำต้น ก็ลำต้นก็ปกติดีนะครับ ต้นนี้ เห็นไหมครับ แตกออกมาแล้วนะครับ ตรงลำต้น แตกแตกออกมานิดหนึ่งครับ ถัดมาก็ด้านบนนะครับ กิ่งกิ่งนี้ก็จะแตกออกตามตรงใบนะครับ ออกดีนะปลาย ตรงปลายก็จะมีออกมาอยู่นะครับ ใบนี้ก็จะมี ก็เขียวดีอยู่นะครับ ใบนี่ครับ ตรงปลายก็มีแตกนะครับ ก็มีแตกให้เห็นนะครับ เห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้นนี้ ใบก็เขียวดีครับ นี่ครับ ปลายก็แตก นี่ครับ แตกดีครับนะ อันนี้แตกดีอยู่ครับต้นนี้ นี่ครับ อีกกิ่งหนึ่งก็แตกอย่างนี้นะครับ ดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็ยังมีมัดเชือกอยู่นะครับ เพราะต้นยังอ่อนอยู่นะครับ ใบด้านบนก็จะมีจุดหน่อยๆครับ ด้านบนก็จะแตกอยู่นะครับ นี่ครับ ปลายก็มีแตกใบออกมาแล้วนะครับ ต้นนี้แตกดีมากครับ ที่ปลูกลงในกระถางนะครับ นี่ครับ ปลายออกเยอะเลยนะครับ ปลายสุด ปลายสุดก็มีแตกให้เห็นเลยนะครับ ช่อสุดท้ายนะครับ นี่ครับความเปลี่ยนแปลงที่ให้เห็นชัดๆครับว่ามันแตกดีครับ ต้นนี้ดูดีดูดูสภาพดีมากครับ แต่ก็มีใบร่วงให้เห็นอยู่นะครับ